เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2569 พลตรีมงคล หอทอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน และบำรุงขวัญกำลังพลหน่วยในอัตรา รวมถึงหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ ในการปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทย สปป.ลาว ประกอบด้วยที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม โดยในการปฏิบัติของที่บัญชาการทางยุทธวิธี มีบทบาทที่สำคัญในการควบคุม อำนวยการ การบูรณาการร่วมของกำลังป้องกันชายแดน ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย ป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดตามแนวชายแดน ซึ่งผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และคณะได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน และสถานการณ์ที่สำคัญในพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปจากอำเภอธาตุพนม ในการเตรียมความพร้อมในการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2569 ทั้งนี้ได้พบปะ มอบนโยบาย พร้อมข้อเน้นย้ำในการปฏิบัติงานให้กับผู้บังคับหน่วยและกำลังพล มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล จากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนประชาชน บ้านหนองหอย ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มอบผ้าห่มกันหนาวและถุงยังชีพ ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง การเดินทางปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ เปรียบเสมือนการเติมพลังไฟให้กับแนวหน้า เพราะในช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2569 กำลังพลเหล่านี้ยังคงทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ การมาเยือนของผู้บังคับบัญชา ไม่เพียงแต่เป็นการตรวจสอบความพร้อม แต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งในทุกสถานการณ์